สวัสดีครับชาโด
สวัสดีครับ
น้ำหนักผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เป็นไงบ้างครับไฟต์นี้ลดกี่กิโลครับ
เก้าโลได้แปดเก้าโล
โอ้โห ปกติทุกไฟต์ไม่แปดเก้าโลเนี่ย
ครับผม
โอ้โหแล้วแบบนี้จะมีแรงแรงชกเหรอ
มีมีครับมี
มีไม่มีไม่รู้ก็ทะลุเข้ามารอบชิงแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้างครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมไฟต์นี้ครับชาโด
ก็เตรียมตัวมาดีครับไฟต์นี้ตั้งใจมาก
อืมก็คือตั้งใจฟิตซ้อมเพื่อมาเอาเงินล้านเลย
ครับผม
ดีไม่ดีได้ดูคาติเพิ่มด้วยถ้าเป็น เอ็ม วี พี ไฟท์ใช่ไหม
ขอให้ได้ขอให้โดนครับ
อืมขอได้ขอโดนถ้าได้มาเนี่ยเอาเงินไปทำอะไรชาโด
สร้างบ้านครับสร้างบ้านติดกับบ้านที่แม่อยู่นะครับจะได้อยู่กับแม่แล้วก็ให้แม่มาอยู่ด้วย
อืม อืมก็คือตั้งเป้าไว้ถ้าเกิดได้แชมป์แล้วก็ได้ถ้าเกิดได้ เอ็ม วี พี ของไฟต์นี่ก็กะกะว่าจะสร้างบ้านใหม่เลย
แค่ได้แค่ได้แชมป์ก็เอาเงินไปสร้างบ้านเลยครับ
เคยได้แชมป์ก็สร้างแล้วโอ้โห ก็คือสร้างบ้านใหม่ให้แม่เลย
ครับ
เจอโค้ชนายเป็นไงบ้างกับการ แก้เกมการฟิตซ้อมการเต็มตัว
ก็ เราก็ต้องบล็อกหมัดดีๆครับแล้วพี่เขาก็เป็นคนที่อาวุธหนักแรง
อืม อืมอาวุธหนักแรงแต่ว่า
แล้วแต่เราก็โต้ก็สวน
แต่ว่าไฟต์นี้ชกห้ายกนะไฟต์ชิงแชมป์
ครับผม
คิดว่าห้ายกนี้เป็นผลดีหรือผลเสียกับเรา
ก็เป็นผลดีเหมือนกันครับเพราะว่าเราต่อยครบยกมาตลอดครับ
อืม อืมก็คือยืนระยะไปปลายแล้วด้วยสภาพร่างกายที่เราเคลื่อนไหวอยู่ตลอดกับมวยไทยห้ายก
ครับ ครับ
กับโค้ชนายที่เขาเพิ่งกลับมาในทัวร์นาเมนต์นี้
ครับเพราะว่าพี่เขาต่อย เขาต่อยน็อกอะครับ
อืม
ถ้าเราถ้าเราทนได้ถ้าเราบล็อกได้ปลายๆอาจจะมีลุ้น
อืมแล้วแบบนี้บางคนก็บอกว่าต่อยน็อกไม่เจ็บตัวทำให้ร่างกายนี่ไม่มีการบอบช้ำกับเราที่กว่าชนะได้แต่ละไฟต์นี่ ต้อง
ก็
หนักเลย
เรื่องระบบหายใจปลายๆครับผม
ผมก็ได้อย่างเสียอย่างครับ ระบบหายใจสภาพร่างกายนี่เราได้ได้เปรียบเขาแน่นอน
ครับ
พรุ่งนี้ห้ายกเราจะสู้กับโค้ชนายแบบไหนครับ
ก็ต้องรอดูบนเวทีครับ
หลักๆเลยที่เตรียมมาบอกได้ไหม
ก็บล็อกหมัด
ก็คือบล็อกหมัดเลย
ครับ
ต้นๆนี่คือระวังหมัดเป็นพิเศษ
ครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดบล็อก
ก็มีโต้มีเถียงนะ
มีโต้มีถ่วงคิดว่าหมัดเขานี่ต่อยเราหล่นไหม
ก็ไม่รู้ครับก็ต้องลองดูครับ
ถ้าต่อยไม่หล่นจะเกิดอะไรขึ้นนะยกต่อต่อไป
สนุกครับ
สนุกบอกได้คำเดียวว่าสนุก
ครับผม
ก็คือถ้าคุณมาต้นๆหนักจริงก็กินไป แต่ถ้าเกิดต่อยไม่ร่วงต่อยไม่หล่น ปลายๆก็ระวังไว้ให้ดี
ครับ
ประมาณนั้นเลยไหม
ครับ
วันนี้น้ำหนักเก้าโลผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
มีวิธีลดน้ำหนักไงบอกได้ไหม
ก็ลดระดับปกติครับผมเป็นคนเหงื่อออกเยอะครับ
อืม
ผมก็วิ่ง
ก็ลดเก้าโลก็ไม่ธรรมดานะลดลดแบบนี้ทุกไฟต์
ทุกไฟท์ครับก็เหนื่อยครับ
อืมวันนี้ก็
อากาศหนาวเหนื่อย
อากาศหนาววันนี้ก็อากาศเย็นๆหน่อยแล้วก็ผ่านไปกันเรียบร้อย
ครับ ครับ
ชาโดฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราพวกนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนๆทุกคนครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับอยากจะได้เงินล้านเอาไปฝากแม่
ก็คืออยากได้เงินล้านเราไปสร้างบ้านเลย
ครับ
ครับผมก็พรุ่งนี้ขอโชคดีแล้วก็สมดังใจหวังครับผมชาโดขอบคุณมากครับ